สวัสดีครับพี่น้องครับ มาสู้งานบอสน้อยครับผม อาญะแล้วพี่น้องครับเชิญ
ผู้ใดมาแล้วก็ขอเรียนเชิญเด้อค่ะดอกไม้ดอกละยี่สิบสามสิบก็ว่าไปใจบุญสุนทานก็ห้าร้อยหรือร้อยสองร้อยก็ว่าไปซอยกันเนาะค่ะ
นี่ครับบรรยากาศหน้างานเนาะ ครับส่งงานบอสน้อยจะเป็นบ่ค่อยมีขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จางอีกแล้วแต่ตอนนี้คนอาญะแล้วครับกลางเดือน
ก็ข้อครอบ บุญครอบผลบพี่พี่น้อง ที่ไปเพมาแล้วก็ยังได้มาซอยดอกไม้เหาอีกเยอะค่ะ มาเด้อมาหลำไม่หลำแล้วก็อุ้งอิงมาแล้วก็สี่สิบสี่สิบดอกไม้นะอุ้งอิงมาแล้วตอนนี้นะ ถ้าถ้าไอโจจุมนินมาก็ขึ้นมาดอกละร้อยละร้อยเพราะว่าที่นั่งมันก็จะหมดแล้ว เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะมาแล้วให้มาแล้วให้รีบเดินขึ้นวัดเลยเพราะว่าที่นั่งมันจะหมดแล้วถ้าใครขึ้นเป็น
แล้วแต่ศรัทธาเนี่ย หลายๆหม้องเราเก็บได้ ไอ้ ติดดอกไม้เนี่ยได้ฮอดแปดเก้าหมื่นหรือแสนเป็นแสนนะครับ
ถ้าถ้าใครขึ้นไปทีหลังมันจะนั่ง
สาวน้อยเก็บติดได้เป็นแสนนะ
อันนี้เจ้าให้ค่อยตี อันซื้อบ่มีเงินซื้อก็เอาทุกเวาเนี่ยโอ้สาธุ
แต่มื้อนี้ต้องยอมรับว่าสถานที่เราแคบ
โอ้ข่าวว่าเก่งเนื้อสาธุมอเตอร์ไซค์ดีค่ะ
เรา
มอเตอร์ไซค์เอาไปจอดไว้ป่าปักอันนั้นนะป่าปักเอาป่าฟังอ่ะในเดี๋ยวมีหาลาไปจอดได้ไป
ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้นนะภาษาเนี่ยนะ
ไปเอาไปจอดฮะไอ้ไอ้ไอ้ ฟังซ้าย อันคนได้รางวัลก็ไม่ได้นะ รางวัลสละวันเข้าครบ เอาละค่ะเอา นี่นะไปจอดข้างเต็นท์นะวะวะ นะก็บอกให้รถขึ้นไปนะข้างเต็นท์ข้างอย่างไปเนี้ยเจ้าก็ไปยางเมืองได้อย่ามาห้ามโค้งก็เป็นคนเว้าห้ามสลับห้ามพอหปล ถามอหปล ถามอหปล
ติด ติดให้นำได้แม่อยากได้บุญนำ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ว้าจะไปยางขึ้นไปเบิ้งผู้นาถึงผู้นา
ครับ
เอานะคะที่มาถึงเราก็รีบขึ้นวัดนะคะเพราะว่ามันมีที่นั่ง
มีหม่องอยู่กันบ่เนาะ
เอาเฮ้ๆก่อนอย่าไปนั่ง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 
มีหม่องอยู่กันบ่เนาะถ้าสะดอกเป็นของ
พอมีเพิ่งถึงก็เต็มก็เขาลดลงมาแล้วเนี่ยเลาะหินหัวเนี่ย เออ เออ
ไม่ได้โอ้ย
ไปไปรอไป
กลัว กลัวเข็ม
โอ้ย ขยับเข้ามาหน่อยค่ะเพราะว่ารถจะเอาดาดไปกินแล้วเดี๋ยวดาดครึ่งครึ่งเดียวแล้วนั่งดูมาลำไม่ได้ ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
มีหม่องอยู่กันบุ ผมลงมาก็ติดเต็มเลย
เชิญค่ะเรียนเชิญค่ะเพราะว่าข้างข้างบนวัดยังไม่เต็ม ถ้าพูดได้หมอฮอลแล้วนะ ซอยซื้อสักไม่เก่าล็อก
คุณล่ะพี่น้องเอ้ยรถติดยาวไปพู
อันนี้นั่นนั่นคาน อันคาน้อันนั้นอันคาอันคาบ้านนั้นบริเซียเนาะ
นน่ะ พี่น้อง
แต่ซอยซื้อรับมาจากหน่อยเก่าดอกมันเนาะ โอ้ โอ
เอ๊ะ คน้คือมาจากทางพู้นหลายแท้เว้อ
ย ถ้าใครลืมจ่ายค่าดอกไม้ก็คืนมาจ่ายได้นะคะเพราะว่าเรารับเรารับเรารับคืนได้ค่ะถ้าใครไม่ได้จ่าย ร้อยนะรถยนต์นะ อันนี้ ไอ้บัวไอ้บัวไอ้บัวบัวหลวงบัวหลวง บัวหลวงบัวหลวงมานี่ ขึ้น
อืม พี่น้อง <laughs> เออ อบอุ่นครับ จ้ะบรรยากาศหนาว
ฮะ
ๆ หนาวเลยพี่น้องตอนนี้
ตัดไหน
หนาวแล้วครับ เบิ่ง เบิ่งการแต่งตัว เบิ่งการแต่งตัวก็ได้ พู้นล่ะ เบิ่งอ้ายเลากอดเอิก
เอาขึ้นไปจอดหนึ่งไปบัว
ผมว่าประมาณตอนนี้มันน่าจิประมาณสิบแปด
พาเราไปไป ใต้ใต้เราไปไป
สิบแปดองศาได้มั้ง
มันได้ที่จ้องขันอยู่อยู่นะ
ว่าล่ะ <laughs> โอ๊ย น่ะ น้อง เบิ่งน้อง หนาวแล้วครับ พู้นล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องเบิ่งน้อง
รถข้างบนเต็มแล้วเข้าไปแล้วก็ได้ลงคือเก่า
บ่แม่นอิหยังวะเดือนมีนาเดะนี่
เออจอดมองอันนะอันมองเปล่าไอ้กระเด็บพะนะ
เกิดหยังขึ้นประเทศไทยนี่
เพราะว่าเลยมีแม่โมมาเฮ็ดบุญลงถาดนะฮะ มีแม่โมมาเฮ็ดบุญขาเราตัวเขาก็เก็บปลากับรถเดี๋ยวมันนี่มันแรงนะพวกโมนะ
<chuckles>
แอบทางหน่อยค่ะแอบทาง เราเอาแตงโมมาทำบุญถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่ให้เราเราแบกเอาไปตรงวัด ไม่ไม่เขาบอกว่าอยู่นี่ได้สิบสองคัน อยู่นะตรงนกเขา
อืม ยังเลย สิเข้ามาแล้วครับ แค่นี้ก็ม่วนแล้วครับ รู้สึกถึงความม่วนแล้ว มันอบอุ่นไหมพี่น้อง นี่ล่ะครับบรรยากาศบ้านนอกเรา
ค่ะค่ะคอยโชคดีเด้อคุณลุงเด้อฮานะแต่โมนึงนะ
จั่งเป็นงานบุญมัน
อ่า
อืม มัน
โอ้สวัสดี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 จ้าคุณหมอมาเนื้อ
ปลื้มปิติยินดีในใจนี่แหละ
โอ้เจ้าก็จะฟ้าไปหาคุณหมอก่อน
ครับ อย่างน้อยน้อยก็ได้เบิ่ง ได้เฮ็ดบุญแล้วก็ได้เบิ่งหมอลำพร้อม
โอ้ไปผู้ซ่านเนื้อ
เสียดายแต่ว่าคนเบิ่งได้เบิ่งเราค่อนข้างน้อยไปน้อยหนึ่ง
ก็ป่วยเพื่อเราซ่านนะเต็มเดินบัตรนะเจ๊น้ำมึงไหนจะเรียกเอา
ก็ใน ถ้าถามความคิดผมเลยนะผมว่าเบิ่งได้ เบิ่งเราได้ประมาณสองพันกว่าคน ที่เหลือเพิ่นก็จิได้นั่งเล่นอยู่เลาะเลาะนี่ล่ะครับ ปากทางนี่ล่ะ ไปจนฮอดวัด เพิ่นก็สิหาซื้อโน่นซื้อนี่กินเล่นจนกว่าจิมีคนย่างลงมา ผู้เฒ่าไปส่งหลานแล้วก็จั่งจิได้ขึ้นไปล่ะครับ
อันยาบ่มีก็มีกิรีปันบักหอยไข่ยามมีลางมาลือลือปันแล้วป่าลงทางตายแล้วบัดทีเนี้ย
เพราะว่ามันเต็มอีหลีแหละ อือฮึ อ๋อพี่น้องเรามาหลายอยู่
ไปก็ไป
เพิ่นจอด
เอาเว้าเห็นเด้
เพิ่นจอดรถไกลแม่
เป็นเบิร์ด
ที่ ที่เพิ่นมาช้าเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นธรรมดาเดะ
ที่ไปตะพือตะผือแล้วไม่ได้เว้าดู
จอดเป็นโลอีหลีเดะครับ ตอนนี้ ไกลเป็นโลเลยเดะครับ ครับ พี่น้องเราเนี่ย
สิพากันไปไหน
โอ๊ยไหลมายั่ว ๆ อยู่พู้นน่ะ
อันไปนี่ไป
แต่แต่ต้องแต่จอดรถไกลครับมันอยู่เพราะว่าอยู่ในนี่หน้างานเรามันบ่มีหม้องจอดเดะ
ไปเฮ็ดไปแบบเมียนะ
ไร่อ้อยเราตัด เราบ่ได้ เออ ถ้ามัน จั่งใดล่ะ มันบ่ได้ มันบ่แม่น ตอสาม ตอสี่ พอสิได้รื้อปั๊บ ครับ รถไถมารื้อก็เฮ็ดเป็นงานวัดเนาะ
โลสาม
อันนี้จักแม่น ตอสอง เพิ่นแล้วนี่
ตลอดจนผู้ที่มาร่วมบุญร่วมงานร่วม
ครับ แต่ส่ำนี้ก็ โอ๊ย อาญะแล้วเนี่ยพี่น้อง
งานในมือนี้นะครับขออนุญาตนะครับประกาศประชาสัมพันธ์
มีหม้องอยู่กันบ่วะว่าซั้นเปยัง
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เต็มพิกัดหมดแล้วนะทุกลานจอดรถนะครับ
<laughs> เต็ม ครับนะครับ ครับ ทุกลานจอดรถเต็มพิกัดหมดแล
ประกาศให้ฮู้ประกาศให้ฮู้จัก
้วครับผม
ตอนนี้ก่อนนะครับไอ้ว่า
ครับมีมีมีแต่ไล่ลงครับ
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นบ่ได้เด้อนะครับอีพ่ออีแม่ผู้ที่มาห้อมบุญห้อมศีลกินทานประมาณนี้นะครับ โอ้ยคือเสียได้ยินเสียงเจ้าของอยู่นะเว้าอยู่นะ
นั่น พี่น้องพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่แต่ละคนมา
เออ
เสื้อกันหนาว เสื้อสองชั้นนะครับ สองชั้น บางคนสามชั้น หอบผ้าห่มพร้อมพู้นเดะ
ผู้มาเบิ่งหมอลอง
บ่แม่นเรื่องเล่นเดะครับมื้อนี้
ผู้มาเบิ่งหมอลำเด้อครับเด้อ
หนาวแล้วนี่
สาดเต็มหน้าวัดแล้ว
นั่นน่ะ ผู้ผู้เพิ่นใส่เสื้อตัวเดียวเนี่ย นั่น ๆ ๆเบิ่ง
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ท่านอยากนั่งผืนไหนก็เป็นนั่งรถ
น่ะ หนาวแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นปูให้แล้วประมาณนี้นะครับ เออ ปูสาดให้แล้วเออจักว่าอันของผู้ใดก็ฮู้จักคือกันเออ
ครับผม มาแล้วครับพี่น้อง อืม
ไปจอดหน้าบ้านเจ๊เดียมนะครับเด้อ
อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขออนุญาตส่งงานบอสน้อยไว้ส่ำนี้ก่อน ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ